นิทานเรื่อง ไลรากับบทเพลงแห่งผืนป่า บทที่หนึ่ง ขลุ่ยไม้กับป่าลึกลับ ไลรา เด็กหญิงวัย สิบสอง ปี ผู้มีดวงตาสดใส และเสียงฮัมเพลงไม่เคยหยุด เธอเชื่อว่าในทุกท่วงทำนองมีเวทมนต์ซ่อนอยู่ โดยเฉพาะเมื่อเป่าด้วยหัวใจ บ่ายวันหนึ่ง ยายยื่นขลุ่ยไม้เก่าแก่ให้เธอ ขลุ่ยนี่เคยเป็นของผู้พิทักษ์ป่าวิลโกรฟ ยายว่ากันว่า ดนตรีคือสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตของป่าแห่งนี้ คืนนั้น ไลราฝันถึงสัตว์ขนเมฆและต้นไม้ที่ร้องเพลงกล่อม เธอตื่นมาแล้วพบใบไม้สีทองวางอยู่บนขอบหน้าต่าง ดูเหมือนว่า ป่ากำลังเรียกหาเธอ บทที่สอง ขอบเขตของวิลโกรฟ ป่าวิลโกรฟไม่ปรากฏในแผนที่ใด มันเคลื่อนที่ สะท้อนแสง และปรากฏต่อผู้ที่เชื่อในสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเท่านั้น ไลราตามแสงเห็ดเรืองแสงเข้าไปจนพบโลกใหม่ แสงสว่างเต้นราวเสียงหัวเราะ เสียงหนึ่งดังแว่วจากใบไม้ ต้นไม้หัวใจนิ่งงัน ป่าลืมเสียง จะมีใครปลุกมันไหม เด็กหญิงแห่งบทเพลง จะพยายามค่ะ ไลรากระซิบ เถาวัลย์แหวกออก ทางเดินแห่งการผจญภัยเริ่มต้นขึ้น บทที่สาม กริฟฟินสายฟ้า ลึกเข้าไปในป่า เมฆต่ำส่งเสียงคลืนคลืนบนยอดผาสูง มีสัตว์ครึ่งสิงโตครึ่งอินทรีตัวใหญ่ปีกเปล่งแสงสายฟ้า กริฟฟินสายฟ้า ใครกันบังอาจมารบกวนเวลานอนของข้า มันคำราม หนูชื่อไลราค่ะ เธอตอบเบาๆ หนูต้องการความช่วยเหลือ ไลราหยิบขลุ่ยเป่า บทเพลงลอยขึ้นฟ้าโน้ตต่อโน้ต กริฟฟินนิ่ง หูตั้ง เจ้าเป่าด้วยความจริงใจ ข้าจะให้เจ้านั่งบนหลังข้า ให้เจ้ามีปีก บทที่สี่ ป่ากระซิบ กริฟฟินพาไลราไปยังป่าลึก ที่ต้นไม้มีหน้าตาและเสียงฝันดังเบาๆ ที่นั่น เธอได้พบทาเลีย นางไม้เรืองแสง ผมเป็นเถาวัลย์เลื้อย ดวงตาเปล่งแสงน้ำค้าง ต้นไม้หัวใจใกล้ตาย ทาเลียบอก นักสะสมกำลังขโมยเวทมนต์จากป่า เสียงต้นไม้เงียบลงทุกที เราต้องไปที่หิ้นร้องเพลงก่อนความเงียบจะครอบงำทุกสิ่ง บทที่ ห้า มังกรมอส ในบึงลึก ไลราได้ยินเสียงหัวเราะเล็กๆ จากใต้มอส ลูกมังกรตัวจิ๋ว ขนเขียวฟู หน้าวักเท่าลูกแมว โผล่ออกมาจามเป็นกลิตเตอร์ เราชื่อมิลค์ชอบของแวววาวกับของกิน แม้มิวจะตัวเล็ก แต่มันฉลาดมาก มันนำทางไลราและเพื่อนผ่านเขาวงกตของรากไม้ และทำใบโบราณ จนมาถึงหิ้นร้องเพลง ซึ่งกลับเงียบงัน เงียบจนผิดปกติ บทที่ หก กับดักของนักสะสม หิ้นยักษ์รูปคริสตัลสูงตระหง่าน หยุดการสั่นสะเทือน หยุดการร้อง จากเงามืดปรากฏชายในชุดคลุมดำสูงสง่า มือถือกรงใส่แสงระยิบระยับ พวกนั้นคือบทเพลงของป่า ทาเลียตกใจ ข้าสะสมสิ่งที่โลกเลือกสนใจ นักสะสมพูดเย็นชา เวทมนต์ไม่มีที่ยืนในโลกเสียงดังอีกต่อไป เวทมนต์คือเสียงแห่งความสุข ไลราประกาศ เธอหยิบขลุ่ยขึ้นมา บทที่ เจ็ด บทเพลงที่ฟื้นคืน เสียงแรกเบา สั่น แล้วเริ่มมั่นใจ โน้ตของไลราพุ่งกระจายไปทั่วป่า ปลุกต้นไม้ เรียกสัตว์ ตีประกายแสงในแอ่งน้ำ มิวกระโดดตามจังหวะ กริฟฟินคำราม ทาเลียร้องตาม กรงในมือนักสะสมหลุด แสงในนั้นโบยฟินรอบไรรา แล้วยกเธอลอยขึ้นฟ้า ต้นไม้หัวใจกลางป่าเริ่มเปล่งแสง บทที่ แปด ใจกลางของป่า พวกเขามาถึงต้นไม้หัวใจ ลำต้นเป็นคริสตัลสีเขียว เปลือกสีทอง มันเงียบ หนูเชื่อในคุณ ไลรากระซิบ แล้วเธอเล่นเพลงสุดท้าย ช้า อ่อนโยน เต็มไปด้วยรัก ใบไม้ผลิหนึ่งใบค่อยๆ งอกขึ้น ตามด้วยอีกใบ และอีกใบ ตึก ตัก หัวใจต้นไม้เต้นอีกครั้ง เวทมนต์ไหลพลู ป่าร้องเพลง บทที่ เก้า กลับบ้านพร้อมบทเพลง เมื่อไลรากลับถึงบ้าน ขลุ่ยยังอุ่นในมือ ป่าวิลโกรฟไม่เร้นไกลอีกต่อไป มันเบ่งบาน นกเริ่มร้องเพลงทำนองใหม่ สายลมพาเสียงหัวเราะ เด็กใดที่เชื่อจะเข้าสู่ป่าแห่งนี้ได้ และในทุกใบไม้ ทุกสายลม ป่ากระซิบชื่อของเธอ ไลรา จบบริบูรณ์